สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว หางเลขเต็มๆ คนห้าราศีนี้ต้อนรับราหูย้ายในเดือนตุลาคมนี้ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับคนห้าราศีที่เรียกได้ว่าราหูย้ายในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ โดนหางเลขเข้าตรงๆเลยค่ะ ราหูมีเกณฑ์ย้ายเข้าสู่ราศีมีนในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมเดือนหน้านะคะ เพราะฉะนั้นดวงเมืองก็จะมีดาวสำคัญที่กำลังจะโคจรย้ายเปลี่ยนราศี นั่นก็คือดาวราหูซึ่งถือว่าเป็นดาวบาปพระเคราะห์ที่มีอิทธิพลในวงการบันเทิง สายมูแล้วก็การลงทุน การพนันทั้งหลายที่เป็นการเสี่ยงโชค ซึ่งมีถึง ห้า ราศีด้วยกันที่จะได้รับผลกระทบจากการย้ายราหูในครั้งนี้ค่ะ มาเริ่มกันเลยที่ราศีแรกคือ ท่านที่เกิดในราศีเมษ เรื่องปัญหาความยุ่งยากวุ่นวายไม่แน่ไม่นอน อุปสรรคต่างๆที่ติดค้างและไม่เคลียร์ก็จะเริ่มคลี่คลาย ลดน้อยลงไป แต่ในขณะเดียวกัน โชคลาภอะไรที่เคยได้มาแบบไม่สุจริต หรือใครที่เคยทำธุรกิจสีเทา หรือไม่ถูกกฎหมาย ก็ต้องระวังจะมีคนแฉ จนเสื่อมเสียชื่อเสียง ใครที่สร้างภาพไว้ก็อาจจะทองลอก โดนคนขุดเรื่องแย่ๆในอดีตมาโจมตี ทำให้เสียคนหนักกว่า ส่วนใครที่ไม่ได้ทำอะไรเสื่อมเสีย เคยทำดีแบบปิดทองหลังพระเอาไว้ ก็จะมีคนจำได้ แล้วก็มีเกณฑ์ได้ลาภจากความดีเก่าๆด้วยนะคะ ถัดมาราศีที่สองคือ ท่านที่เกิดในราศีกันค่ะ ต้องระวังปัญหาเรื่องของคู่ครอง โดยเฉพาะใครที่เพิ่งมีคู่ครองคบหากันมาไม่เกินสามปี หรือว่าเพิ่งรู้จักกันในช่วงปี หกสามถึงหกสี่ ยิ่งต้องระวังเรื่องปัญหามือที่สาม จะเข้ามาทำให้ชีวิตคู่มีปัญหา ส่วนใครที่แต่งงานกันแล้ว แต่เพิ่งจะมาใช้ชีวิตคู่ร่วมกันไม่เกินสามปี ให้ระวังจะมีปัญหาทะเลาะและเลิกรากัน เพราะเพิ่งมารู้จักนิสัยใจคอ ที่ปกติแต่ละคนไม่เคยแสดงออก แต่มาเริ่มแสดงออกในช่วงปลายปีนี้ค่ะ และรับนิสัยพฤติกรรมนั้นไม่ได้ ส่วนใครที่มีแฟน เป็นแฟนกันมานานเกิน ห้า ปี ปี หกเจ็ด จะเป็นปีที่ต้องตัดสินใจแต่งงานมีครอบครัว ไม่งั้นความสัมพันธ์อาจจะลดลง และกลายเป็นแค่เพื่อนเท่านั้นเองนะคะ ถัดมาอีกหนึ่งราศีคือท่านที่เกิดในราศีตุลค่ะ ปัญหาเรื่องคู่ครอง ทั้งเรื่องมือที่สาม หรือการทะเลาะกันจะลดน้อยลง คู่ไหนที่ตัดสินใจจะหย่าร้าง ก็จะแยกทางจบกันในช่วงปลายปีนี้เป็นต้นไป ในทางกลับกัน คนราศีตุลจะมีปัญหาเรื่องของบุตรบริวาร เข้ามาแทนในช่วงปีหน้า ใครที่มีบุตร ระวังบุตรจะเจ็บป่วยบ่อย และใครที่ทำงานมีธุรกิจส่วนตัว ที่พึ่งพาลูกน้องบริวารทำงานให้เป็นหลัก ระวังลูกน้องบริวารที่เคยไว้ใจ จะทำงานผิดพลาดและก่อปัญหาให้ด้วยนะคะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีกุมค่ะ ตามปกติ ราหูเข้าพบการเงินคือ ราหูล้วงทรัพย์ แต่สำหรับชาวราศีกุมจะไม่เหมือนราศีอื่น เพราะกลายเป็นว่าต้องเสียเงินก่อน แล้วจะได้เงินในภายหลัง หรือจะได้ผลประโยชน์เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว เพียงแต่ต้องจ่ายค่านายหน้า หรือแบ่งผลประโยชน์ให้กับคนที่เข้าอุปถัมภ์ช่วยเหลือ ดังนั้นชาวราศีกุมจึงไม่ถือว่ามีปัญหาเรื่องการเงินเหมือนกับราศีอื่นๆ ที่โดนราหูล้วงทรัพย์ แต่ตรงข้ามชาวราศีกุมในปีหน้า คือช่วงที่ชีวิตต้องเริ่มลงทุนทำธุรกิจ หรือต้องยอมแบ่งผลประโยชน์ให้กับคนอื่นที่เข้ามาช่วยเหลือ แล้วจะได้ผลประโยชน์ในภายหลังนั่นเองค่ะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีมีนนะคะ จะเริ่มมีปัญหาเรื่องของสุขภาพและความเจ็บป่วยเข้ามารบกวน ทั้งโรคประจำตัวเก่าๆ และโรคใหม่ ซึ่งเป็นโรคที่เกิดขึ้นจากเรื่องของอาหารการกิน ชาวราศีมีนช่วงปลายปีนี้เป็นต้นไปจนถึงปีหกแปด ต้องระวังปัญหาเรื่องของสุขภาพ โรคกระเพาะลำไส้ และระวังจะมีคดีความที่ส่งผลทำให้ต้องเสียทรัพย์ ชาวราศีมีนถ้าเป็นไปได้ให้ระวังเรื่องของอารมณ์ โดยเฉพาะความใจร้อน ขี้โมโห ซึ่งปกติอาจจะไม่ส่งผล แต่ช่วงราหูย้าย อารมณ์ด้านนี้จะค่อนข้างรุนแรง ให้ระวังคำพูดคำจาให้มากๆ เพราะจะเป็นช่วงที่มีคนจ้องจับผิด ศัตรูเก่าๆกลับมาเล่นงาน และอาจจะเผลอไปสร้างศัตรูใหม่เพิ่ม เพราะคำพูดของตัวเองด้วยค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงคนห้าราศีที่เรียกได้ว่าโดนหางเลขเต็มๆอันเนื่องมาจากราหูย้ายในเดือนหน้าตุลาคมนี้นะคะ ก็เตรียมรับมือกันไว้ให้ดีๆเลยค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ